ตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Witcher และในคลิปนี้เราจะมาพูดกันครับว่าทำไมหลายๆคนในเกมถึงเรียก Geralt of Rivia ในชื่อ The Butcher of Blaviken
Geralt of Rivia. Blobtits call me the Butcher of Blaviken.
ในหนังสือนิยาย The Last Wish ครับได้พูดถึงเย็นวันหนึ่งที่แกลอลขี่ม้าลากเกวียนพร้อมซากของสัตว์ประหลาดกิกิมอร์เข้าตลาดเมืองบราวิเคนเพื่อไปหาเทศมนตรีและขอรับเงินรางวัล แต่ว่าเทศมนตรีไม่ตกลงด้วยครับ โชคดีที่แถวนั้นมียามเห็นเหตุการณ์อยู่และบอกกับแกลอลว่านักเวทประจำเมืองนี้มาสเตอร์อีเลียนอาจจะสนใจซากมอนสเตอร์ตัวนี้ก็ได้ แกลอลจึงตัดสินใจเดินทางไปหาที่หอคอยของอีเลียนซึ่งอีเลียนก็ดูจะสนใจซากสัตว์ประหลาดตัวนี้ครับ แต่ว่าทันทีที่แกลอลเดินเข้าไปในหอคอย เขาก็เห็นภาพลวงตาว่าอีเลียนกำลังอยู่ในสวนอีเดน รายล้อมไปด้วยสาวๆที่กำลังเด็ดลูกแอปเปิล แต่แกลอลก็จับได้ว่าคนที่อยู่กับเขาไม่ใช่มาสเตอร์อีเลียน แต่ว่าเป็นสเต็กโกเบอร์นักเวทผู้เชี่ยวชาญภาพลวงตาซึ่งเคยเจอกันมาก่อนแล้ว สเต็กโกเบอร์อธิบายครับว่าไหนๆเขาก็มาอยู่ที่หอคอยของอีเลียนแล้ว เขาก็เลยปลอมเป็นอีเลียนซะเลยน่าจะเหมาะกว่า หลังจากที่ทั้งสองคนได้พูดคุยกันสักพักหนึ่งครับสเต็กโอเบอร์ก็ขอให้แกลอไปฆ่าสัตว์ประหลาดให้ แต่ว่าพอคุยไปได้สักพักหนึ่งครับสเต็กโกเบอร์ก็หลุดปากออกมาว่าจริงๆแล้วสัตว์ประหลาดที่เขาพูดถึงนั้นคือผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ติดคำสาป Black Sun ว่ากันว่าผู้หญิง หกสิบ คนที่ติดคำสาปนี้จะนำมนุษยชาติไปสู่จุดจบ ทำให้เธอชั่วร้ายยิ่งกว่ากิกิมอร์ที่แกลอเพิ่งไปสู้มาซะอีก แต่ว่าแน่นอนครับว่าแกลอนั้นไม่รับจ้างฆ่าคนเขาจึงปฏิเสธงานนี้ไป ในคืนนั้นครับแกลอเนี่ยพักอยู่ที่ห้องใต้หลังคาของบ้านเทศมนตรี และพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเรนฟีเข้ามาทำร้ายร่างกายเทศมนตรี แกลอจึงลงมาคุยด้วย คุยไปคุยมาครับเรนฟีก็บอกว่าพ่อมดที่ชื่อสเต็กโกเบอร์เนี่ยเคยทำเรื่องเลวร้ายกับเธอบอกว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่ถูกสาป การกระทำแบบนี้เนี่ยเลวร้ายยิ่งกว่าพวกกิกิมอร์ที่แกลอเพิ่งจะฆ่าไปซะอีก และเสนองานให้แกลอไปฆ่าสเต็กโกเบอร์แทน อย่างกับหนังเรื่องเดิมฉายซ้ำเลยครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าแกลอนั้นไม่รับงานนี้ และบอกว่าเรนฟีเนี่ยน่าจะยกโทษให้กับสเต็กโกเบอร์นะ เรื่องจะได้จบ แต่ว่าเรนฟีไม่เอาด้วยครับ ก่อนที่เธอจะจากไปครับ เธอได้บอกว่าเธอและกองโจรของเธอจะจากเมืองนี้ไปแต่โดยดี แต่ว่าบางทีเนี่ยกลุ่มโจรของเธออาจจะบังเอิญไปเจอกับสเต็กโกเบอร์เข้า แล้วก็ได้สะสางเรื่องนี้กันให้จบก็ได้ ไม่รู้ว่าคุยกันอีท่าไหนครับ เรื่องนี้มาจบที่ว่าแกเล่าเนี่ยไปมี something กับเรนฟีในคืนนั้นนะครับเช้าวันต่อมาระหว่างที่เทศมนตรีกำลังทานอาหารอยู่กับครอบครัวเขาพูดถึงเรื่องเมืองทรีดัมขึ้นมา ซึ่งแกเล่าก็ดูจะสนใจเรื่องนี้ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้อยู่ๆเรนฟีก็พูดชื่อเมืองของทรีดัมขึ้นมาเช่นกัน เทศมนตรีจึงเล่าให้ฟังครับว่าเคยมีโจรกลุ่มหนึ่งบรรทุกคนบริสุทธิ์มาเต็มลำเรือ พวกมันค่อยๆฆ่าคนบริสุทธิ์ไปทีละคนเพื่อกดดันให้เจ้าเมืองทรีดัมทำตามสิ่งที่พวกมันต้องการ ซึ่งเจ้าเมืองก็ไม่มีทางเลือกครับ เขาต้องยอมทำตามเพื่อยุติการนองเลือด แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นประชาชนต่างก็พูดว่าเป็นเพราะเจ้าเมืองผู้บริสุทธิ์ถึงต้องตาย เมื่อเล่าเรื่องนี้จบครับ แกลก็คิดขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วเลนฟิไม่ได้คิดจะออกจากเมืองอย่างที่เธอได้พูดเอาไว้ แต่แผนจริงๆของเธอคือการฆ่าผู้บริสุทธิ์เพื่อให้เมืองนี้ส่งตัวสเตโกเบอร์ให้เธอ พอรู้แบบนี้แกลก็เลยรีบไปที่ตลาด พบว่ากลุ่มของเลนฟิกำลังรวมตัวกัน แต่ว่าตอนนั้นเลนฟิไม่ได้อยู่ด้วยในกลุ่มนะครับ แกลตัดสินใจครับเข้าโจมตีกองโจรนี้ก่อนที่พวกมันจะได้เริ่มแผนฆ่าประชาชน ซึ่งเลนฟิก็มาถึงตอนที่แกลฆ่าโจรคนสุดท้ายไปพอดีทำให้เกิดการปะทะกันตัวต่อตัวขึ้น ซึ่งก็แน่นอนว่าแกลเป็นฝ่ายชนะ เมื่อการต่อสู้จบลงสเตโกเบอร์ที่แอบดูอยู่ก็ตรงเข้ามาเพื่อจะดูศพของเลนฟิว่าเธอนั้นถูกสาปจริงอย่างที่เขาคิดเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งแกเล่าไม่ยอมให้เขาแตะต้องศพของเธอครับ ส่วนประชาชนแถวนั้นก็เห็นการต่อสู้ของแกเล่ากับกองโจร แต่ว่าประชาชนไม่ได้รู้ด้วยครับว่าเบื้องลึกนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็ทึกทักกันเอาเองว่าอยู่ๆแกเล่าก็มาฆ่าคนพวกนี้ซะเฉยๆ ประชาชนจึงพากันเริ่มขว้างก้อนหินใส่แกเล่าครับ ซึ่งเขาก็ทำได้แค่ใช้คาถาป้องกันตัวเท่านั้น จนกระทั่งเทศมนตรีมาถึง ซึ่งเขาก็ไม่ได้ลงโทษประหารชีวิตแต่อย่างใด แต่ว่าก็ขอให้แกเล่านั้นออกไปจากเมืองบาวิเคนและอย่ากลับมาอีก หลังจากนั้นผู้คนก็ต่างเรียกแกเล่าว่า Butcher of Blaviken ซึ่งหมายถึงฆาตกรแห่งเมืองบาวิเคนนั่นเองครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ